วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูประสิทธิภาพของสเปรย์น้ำมันหล่อลื่น ผสมสารเทฟลอน ดับบบลิวดีสี่สิบ Specialist High Performance Dry Lube PTFE ไม่จับฝุ่นละอองและสิ่งสกปรกหรือน้ำมันครับ เมื่อน้ำมันแห้งหายไป ยังคงความสามารถในการหล่อลื่นไว้ อยู่ด้วยสารเทฟลอน และไม่เลอะเหนอะหนะด้วยนะครับ วิธีการใช้งานมีดังนี้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง เขย่ากระป๋องก่อนใช้งาน ข้อที่ สอง ฉีดสเปรย์โดยตรงไปที่ชิ้นงานที่ต้องการหล่อลื่นและป้องกันครับ เมื่อแห้งสารเทฟลอนจะช่วยไม่ให้เกิดการจับของฝุ่นละออง และน้ำมันและสิ่งสกปรกที่มีคุณสมบัติเหมาะกับการใช้งาน โลหะ แก้ว ไวนิล ยาง และพลาสติกส่วนใหญ่ครับ ยกเว้นพลาสติก polycarbonate และ Polystyrene สามารถใช้เพื่องานหล่อลื่น และป้องกันการสึกหรอของอุปกรณ์ และงานในสภาวะแรงเสียดทานสูงด้วยนะครับ Next Level Pro ประสิทธิภาพเหนือระดับสำหรับมืออาชีพ